มาเกี่ยวเกี่ยวฝ่าพระบาท เกี่ยวว่าไงภาษาบ้านเราก็เกี่ยวเกี่ยวตีนเพิ่นน่ะนะพันอยู่นำตีนเพิ่นหั่นพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่เด้ แล้วก็สิเป็นพระพุทธรูป ปางลีลา อืม เป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่มีความ อ่อนซ้อยแล้วก็ สวยงามพ่อแม่พี่น้องลักษณะมือก็คือเพิ่นให้พร เป็นปางให้พรนี่เด้เห็นบ่พญานาคก็สิเกี่ยวในพระบาทของเพิ่น เสด็จลีลาลาดลงจากสวงสวรรค์ อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพิ่นลงมา โอ้ยงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากให้มาเบิ่งมาชมเด้อ สังเกตบ่มือเพิ่นสิมีสิมีเป็นธรรมจักร มือเพิ่นมือพุทธเจ้าหั่น เบิ่งดูข้างๆก็เป็นลวดลายไทย ชัดเจนขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนเด้พุทธเจ้านี่เพิ่น เหนือโลกเหนือธรรมอีหลี เพิ่นงาม